นี้เนี่ย เราไม่ขาดทุนนะ เพราะว่า ไอ้ที่ว่า เราส่งเสริมให้เขาร่ำรวยเนี่ย เขาไม่ได้เอาเข้าพกเข้าห่อแต่เพียงอย่างเดียวนะ นี่เขาจุนเจือเผื่อแผ่วัดวาอารามพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย อิ่มหมีพีมัน อยู่สะดวกสบายนี่นะ ท่านตาเห็นเลยนะ อ้าวใครจะลงขันเท่าไหร่ ใครจะช่วยเหลือเท่าไหร่ ก็แจ้งประสงค์กันมาเลยนะ เพราะว่าโยมผู้นี้ เชื่อใจได้ ว่าทำแล้ว เขายังนำ ปัจจัยเงินทองของเรานี้ไปต่อยอดในพุทธศาสนาอีก ทำให้วัดวาอารามนั้นเนี่ย ได้พลานิสงส์ไปด้วย พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย เธอเชื่อไหม เดินอุ้มบาตรผ่านวัดบ้านผ่านบ้านของฉันเนี่ยท่านยิ้มอยู่ทุกองค์เลยนะ แล้วก็ทักทายฉันเนี่ย แบบเป็นกันเองด้วย องค์ไหนมาก็บอกว่า ขอให้ร่ำรวยนะโยม คนไหนมาก็บอกว่า ขอให้เป็นเศรษฐีนะโยม แม้แต่พวกเณรๆทั้งหลาย ก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ขอให้โยมแม่เนี่ย มาวัดบ่อยๆนะ เพราะว่าเณรก็จะได้กินอาหารอร่อยๆเธอเชื่อไหมว่า วัดทั้งวัดนี่นะ เขากล่าวสรรเสริญ ผู้หญิงคนนี้ตลอด พอเทวดาเนี่ย ได้ฟังเทวดา คนนี้พูดแล้ว เขาก็เลยไปชักชวนกันมา ให้มาร่วมบุญร่วมทานกับผู้หญิงคนนี้ เพราะ บุคคลผู้นี้ ได้จุนเจือวัดวาอาราม แล้วก็ ภิกษุสงฆ์สามเณร ได้ผลประโยชน์ ไปด้วย คำว่าอริยทรัพย์ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าโลกียทรัพย์ โลกียทรัพย์นี่มันมาจากคำว่าเริ่มต้นก่อน พอมันรวยถึงที่สุดแล้ว พระได้อานิสงส์ โลอริยทรัพย์เกิดขึ้นทันที ความห้อมล้อมความสรรเสริญความถูกยกยอปอปั้น มันก็เลยเป็นที่มาของอริยทรัพย์ ที่ควรค่าแก่การนำไปบอกกล่าว หรือว่าเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปขยายเนื้อความว่า บ้านของฉันนี้เนี่ย วัดของฉันมันมีอย่างนี้ไหมมันมีอย่างนี้ไหม ถ้ามี ให้สรรเสริญ ให้ทนุบำรุงว่า เขา ได้สร้างบุญจริง มีอานิสงส์จริง เทพเทวารักใคร่เอ็นดูจริง เงินทองที่นำไปจุนเจือครอบครัว ก็ถูกจัดสรร เงินทองที่นำมาทนุบำรุงพุทธศาสนา เทพเทวดาเขาก็จัดสรรปันส่วนให้ทำ ในที่สุด ก็กลายมาเป็นว่า อริยทรัพย์เกิดขึ้นกับบุคคลผู้นี้ โดยที่ว่าเราไม่ต้องสงสัย
ผมจะตามที่ มีคำถามครับ เขาบอกว่าเขาทำบุญให้กับผู้ล่วงลับ ได้บวชนะครับ ผู้ล่วงลับนี่ได้บุญ
ขออนุญาตหลวงพ่อเจ้าค่ะ มีคำถามจากชาวบ้านพร้อมทั้งไลฟ์สดเป็นคำถามเดียวกันเจ้าค่ะ ถามว่าการโอนเงินเข้ามาร่วมทำบุญสร้างสีหนคร
ตรงนี้นะของเธอนะ พระอาจารย์
สามารถ อุทิศให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้เลยหรือไม่
พระอาจารย์ถวายน้ำนะคะ มาจากประจวบโอเคนะ ค่ะ ถวายน้ำ <laughs> นิมนต์ต่อเลยนะคะ ค่ะ กลับวันที่27ค่ะพระอาจารย์
โอ้กลับวันนั้น
ค่ะกลับมาเพราะว่า
มากี่คน
ก็ครอบครัวแล้วค่ะ
มาทั้งครอบครัว
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวลูกหลานก็ต้องกลับไปทำงานก็กรุงเทพอีกอะไรอีก พระอาจารย์สบายดีนะคะ
ดีอยู่
ค่ะสาธุนะคะ ค่ะ
ทีนี้ก็ เรื่องที่สอง เกี่ยวกับเรื่องของคำว่า ลูกหลานได้โอนปัจจัยเงินทอง ร่วมสร้างสีหนครแห่งนี้ โดยที่ว่าตรวจน้ำหรือว่าไม่ได้ตรวจนั้นได้บุญเท่าเทียมกันไหม ข้อนี้นี่ หลวงพ่อเองก็จะยกเรื่องราวบนสวรรค์เนี่ย นำมาเล่าให้ฟัง คือในระบบของสวรรค์ เขาได้นำเรื่องราวเหล่านี้นี่ มาอธิบายไว้ว่า คือ คำว่าบุญ บุญชาวบ้าน บุญเศรษฐี บุญราชา และกับบุญมหาจักรพรรดิ คือสี่บุญเนี่ย มีฐานะมีการเวลาทำไม่เหมือนกัน ทีนี้จะมาพูดถึงคำว่าบุญชาวบ้านก่อน คือบุญชาวบ้านนี้ เราได้สร้างบุญ กับวัด วัดนี้ก็ได้นำปัจจัยเงินทอง มาสร้างกำแพงบ้าง มาสร้างเสนาสนะบ้าง เพื่อให้ หมู่บ้านนั้นมีหน้ามีตา และเป็นที่เคารพกราบไหว้บูชาของผู้แสวงบุญทั้งหลาย และเวลาพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านมาเห็นวัดวาอาราม ท่านก็เกิดความเสน่หาในวัด และก็ พระก็ไม่ แหนงหน่ายต่อวัด ซึ่งวัดเหล่านี้ มีเห็นทั่วๆไป แต่ทีนี้วัดเหล่านี้ นานๆเข้า มักจะทำให้พระ หรือกับญาติโยมนี้เนี่ยอยู่ไม่ค่อยได้ มีความทุกข์ มีความเดือดเนื้อร้อนใจ และก็มีคำครหานินทาเกิดขึ้นอย่างมากมาย อะไรเป็นต้นเหตุ ผู้รู้ได้อธิบายเอาไว้ว่า คำว่าวัดชาวบ้านนี้นี่ อายุไข สถานที่ตั้ง ทวยเทพเทวดารักษาวัดเนี่ย ไม่ได้มีอานิสงส์มากพอ ไม่ได้มีบารมี มากพอ และสถานที่ตั้ง ไม่ได้งดงามเป็นที่ประทับอกประทับใจ ของผู้ใฝ่ในบุญมากพอ และเวลาการก่อสร้าง เสนาสนะ มักจะ ขวางหูขวางตา ไม่ขวางชาวบ้าน ก็ขวางทวยเทพเทวดา ถ้าไม่ขวางทวยเทพเทวดา ก็ขวางพระขวางเจ้าของขวางคณะกรรมการ ไอ้การขวางนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดเพราะว่า สถานที่นั้นๆ ไม่ใช่ฮวงจุ้ย ของวัดผู้มากด้วยบารมี ทำให้วัดเหล่านั้นเนี่ย เป็นวัดที่ ได้ทรัพย์สมบัติ หรือว่าได้ทรัพย์ สมบัติ เข้ามาอยู่ในวัดเนี่ย ในลักษณะของคำว่า ขาดแคลนจิตใจ ขาดแคลนอุดมการณ์ แล้วก็ขาดแคลนการเอื้อประโยชน์ ทำไมเขาจึงต้องใช้คำพูดว่า วัด ญาติโยม กรรมการพระ ขาดแคลนน้ำใจ ขาดแคลน การเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ถ้าจะพูดไปแล้วก็ไม่มีใครผิด มันก็ถูกทั้งหมดนั่นแหละ จะไปนินทาพระก็ไม่ได้ จะไปนินทาโยมก็ไม่ได้ จะไปนินทากรรมการก็ไม่ได้ จะไปนินทาวัดเอายิ่งไม่ได้ใหญ่ ก็เพราะว่า วัด เขาไม่มีปากพอที่จะอธิบายได้ แต่อะไรเป็นเหตุ ที่ทำให้
แม่นพนมรุ้งเจ้าค่ะ
วัดนั้นๆ กลายมาเป็นวัดที่ ทุรักทุเรลำบากลำบน และ ไม่เป็นที่ภาคภูมิใจเหมือนเมื่อก่อน ตามหลักผู้รู้ท่านอธิบายเอาไว้ว่า วัดนี้ วัดลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าวัดปุถุชนหรือว่าวัดชาวบ้าน เป็นวัดที่ไม่มีเทวดา เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์องค์เจ้าซึ่งเป็นอริยะ หรือว่า ยังไม่มีเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ควรกราบไหว้บูชา เทวดาก็ใจไม่ใหญ่ไม่มีฤทธิ์ ปล่อยไปตามยถากรรมเป๊ะปะเป๊ะปะไปเรื่อยเฉอยไป อยากตั้งอะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ได้ เลยกลายมาเป็นที่ที่ ไม่เป็นที่ที่เสน่หา ของบุคคลที่จะมาสร้างบุญสร้างกุศล พอแต่คนมีบุญมีกุศลวิ่งเข้ามาจะมาสร้าง ผีหาซาตาน หรือว่าความวิบัติ ซึ่ง มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไปซูน พระสงฆ์องค์เจ้าบ้างกรรมการบ้าง ญาติโยม ผู้มีบารมีในสถานที่แห่งนั้นบ้าง ชี้แนะแนวทางไปในทางที่ว่ามันผิดศีลผิดธรรม โดยการ เอาปัจจัยเงินทอง มาหาความสุข แก่ตนเองและพวกพ้อง บางครั้ง ปัจจัยเงินทองที่มันมีจำกัด เขานำมาเพื่อ สร้างเสนาสนะ ก็ถูกนำมาจับจ่ายใช้สอย การละเล่นบ้างมหรสพบ้าง หรือไม่ก็ จัดเลี้ยงกันเกินขอบเขต ทำให้ ปัจจัยเงินทองของผู้ร่วมบริจาคนั้นถูกทำลายออกไป ในที่สุด ความมีมลทิน ความเป็นบุคคลผู้มีจิตวิบัติ ก็เลยถูกประทับตราเอาไว้ว่า แผ่นดินนี้ เต็มไปด้วยคนมีบาป พอแต่ถูกประทับตาไปด้วยแผ่นดินของคนมีบาปแล้วนี่ มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ เทวดา สัมมาทิฏฐิ เขาก็เบือนหน้าหนี เอื้อมละอา เขาก็เลยลาออกจากวัดนั้นๆนั้นๆไปอยู่ที่อื่น พอเทวดาสัมมาทิฏฐิไม่อยู่ผีหาซาตาน ยักษ์มารเข้ามาสิงสถิตอยู่ พอวันดีคืนดี มันก็ไปปลุกกระแส ให้พระบ้างให้ญาติโยมบ้างให้กรรมการบ้าง มีความคิดพิเรนพิเรน อยากได้ปัจจัยเงินทอง มา ในทางที่ไม่ค่อยชอบ คือไม่เป็นไปตามพระธรรมพระวินัย ก็เลยเป็นเหตุทำให้ สถานที่ตรงนั้น ถูกสาปแช่งชิงชัง ด้วย ทวยเทพเทวดาผู้มีฤทธิ์ผู้มีบารมีในสถานที่แห่งนั้น เวลาเขาสาปแช่งก็บอกว่า ถ้าจะได้ปัจจัยเงินทองมา กูก็ขอให้มันด่ากันก่อนให้มันประจานกัน แล้วค่อยมากินอาหาร แล้วค่อยนำปัจจัยเงินทองนั้นเนี่ย นำมาซื้ออาหารแจกกันกิน ในที่สุดก็ปรากฏขึ้นมาว่าที่เขาสาปแช่งอย่างนี้ แสดงให้เห็นว่า ลักษณะญาติโยมลักษณะกรรมการลักษณะญาติโยมลักษณะพระ มันเหมือนกับคล้ายๆกับสุนัข พอแต่จะกินอาหารต้องกัดกันก่อน พอแต่กัดกันได้เลือดเสร็จปั๊บต่างคนต่างกินกันเลยอีกคราวนี้ เขาก็เลยอุปมาให้ฟังคล้ายๆเหมือนกับคล้ายๆว่า อยากให้ มันคล้ายๆเหมือนกับสัตว์ฝูงหนึ่ง ซึ่ง ถ้าจะกินถ้าจะบริโภค ต้อง กัดกันก่อน เจ็บปวดรวดร้าว ร้องโหยหวนก่อน แล้วถึงจากนั้นค่อยมากินทีหลัง อันนี้เขาเรียกว่า วัดชาวบ้าน ที่นี่วัดเหล่านี้นี่ เวลาคนไปสร้างบุญสร้างกุศล ถามว่าได้บุญไหม ก็ มันก็ได้อะแต่ว่ามันได้ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย มันได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร แต่ทีนี้ก็มาบุญข้อที่สอง บุญอันนี้เขาเรียกว่าบุญเศรษฐี บุญชาวบ้านฟังมาแล้ว บุญชาวบ้านนี้ เทวดาไม่ค่อยเอื้อไม่ค่อยอนุโมทนาสาธุ ส่วนบุญเศรษฐีนี้ พระภิกษุผู้นั้น มีบุญสัมพันธ์กันกับมหาเศรษฐี หรือว่าคหบดีผู้มากด้วยบารมีมากด้วยโภคทรัพย์ ไม่ว่าจะบริโภคอะไร จะอยู่กุฏิแบบไหน โยมเขาไม่มากเรื่อง แล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าในสถานที่นั้นๆ ก็ไม่มีความวิตกกังวล เพราะปัจจัยเงินทองที่นำมาสร้างวัด ล้วนแล้วแต่ ถูกจัดสรรขึ้นมาเพื่ออุปถัมภ์วัดและครูบาอาจารย์ แห่งวัดนั้นๆ เขาเรียกว่า กุศล ถึงกัน พระภิกษุเหล่านี้น่าจะเคยมีบุญสัมพันธ์กันมา กับญาติโยมคนนั้นคนนั้นคนนั้น แต่ทีนี้ถ้าญาติโยมท่านใด มีปัจจัยเงินทองได้ร่วมสร้าง กับสิ่งเหล่านี้ ก็จะเป็นที่รักใคร่เอ็นดู ของอมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เพราะว่า สถานที่สร้างวัด เขาไม่มีความละโมบ สถานที่ ทวยเทพเทวดาสถานที่แห่งนั้นปีศาจนั้นๆเนี่ย เขาไม่ละโมบ เขาเรียกว่า เทวดาสัมมาทิฏฐิมากกว่าเทวดามิจฉาทิฏฐิ ก็เลยเป็นเหตุทำให้ วิญญาณไม่ดีนั้นนี่ มีอยู่แค่เสียงเดียว ไปเถียงเทวดาสัมมาทิฏฐิ100 เสียงไม่ได้ ก็เลยหนีไปอยู่ข้างรั้ววัดเลย ในที่สุด เทวดาสัมมาทิฏฐิก็เลย สร้างศาลาการประเรียน ปลูกต้นไม้ทำกุฏิ แล้วก็ประดับประดาโคมไฟอย่างสวยสดงดงาม อย่างกับที่วัดครูบาอาจารย์ใหญ่ๆ เข้าไปแล้วมันเย็น มันปลื้ม มันมีความสุข และมันมีความสงบลึกๆ เขาเรียกว่าสถานที่นั้น เต็มไปด้วยอรรถเต็มไปด้วยธรรม เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐินั้นเนี่ย ลงบนแผ่นดินนั้นเนี่ย ตลอดทุกตารางนิ้ว ดูพระ ท่านก็ไม่มากๆ ดูญาติโยมก็เป็นเนื้อนาบุญ ส่วนดูคนส่วนดูสถานที่ก็ไม่เกะกะลูกตา